อยากไลฟ์สดแต่ภาพไม่สวยเสียงไม่ชัด คนเข้ามาดูแป๊บเดียวก็กดออกหมดอารมณ์ทั้งคนไลฟ์และคนดู มันไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งครับ แต่อาจเป็นเพราะอุปกรณ์ที่คุณไลฟ์เนี่ยยังไม่พร้อมยังไม่ตอบโจทย์ วันนี้ Aiman Studio ได้จัด สี่ เซตไลฟ์สดตั้งแต่ระดับเริ่มต้น ไปจนถึงคนที่อยากไลฟ์แบบมืออาชีพไม่ว่าจะเป็น Set Live Entry Set Live Mini Air Set Live Standard และ Set Live Pro ทั้ง สี่ เซตนี้ได้ออกแบบมาให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดไม่ต้องซื้อของเยอะเกินจำเป็น แต่ละเซตถูกออกแบบมาให้ใช้ร่วมกันได้อย่างตอบโจทย์ ใช้ง่ายไม่ซับซ้อนและยังมีทีมงานเข้าติดตั้งพร้อมสอนใช้งานในทุกขั้นตอนของการไลฟ์ให้อีกด้วยครับ เราไปดูทีละเซตกันเลยครับ Set Live Entry เป็นเซตเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนการไลฟ์จากมือถือให้ดูโปรยิ่งขึ้นครับ ในชุดนี้จะประกอบไปด้วยกล้องเว็บแคมเป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นกล้องที่มีความคมชัดสูงถึงระดับ โฟร์ เค ถ่ายออกมาแล้วนะครับ skin tone หรือตัวแบบเนี่ยดูคมชัดและสวยงามยิ่งขึ้น เว็บแคมตัวนี้ได้แถมแอปพลิเคชันมาด้วยนะครับ ชื่อว่าแอป Holy Studio ในตัวนี้สามารถใช้ในโหมด Beauty ได้ด้วย ปรับแต่งสีผิวตัวแบบนะครับ ให้ดูออร่าเปล่งปลั่ง มาพร้อมกับขาตั้งกล้องยุนถึง วี ซี ที หกแปดศูนย์ สามารถรองรับการปรับ tilt pan ก้มเงย แนวตั้งแนวนอนตัวนี้สามารถปรับได้หมดใช้ได้ง่าย สิ่งที่เสริมให้ภาพสวยอีกชุดหนึ่งก็คือไฟสตูดิโอกำลังสูง สองร้อย วัตต์ bicolor จากแบรนด์ แซด เอส วาย บี มาพร้อม Lantern Softbox ให้แสงกระจายกว้างที่เนียนนุ่มนะครับ ไฟตัวนี้จะสามารถปรับความสว่างและอุณหภูมิแสงได้ทำให้ภาพในไลฟ์ของเราเนี่ยดูสว่างเปล่งปลั่งแล้วก็สวยงามขึ้นอย่างแน่นอน เท่านั้นไม่พอยังมีหน้าจอมอนิเตอร์ ยี่สิบเจ็ด นิ้วมาให้ในชุดพร้อมสายสำหรับต่อกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับทำให้เราไลฟ์คนเดียวได้สะดวกยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ นอกจากกล้องและไฟที่ทำให้ได้ภาพสวยแล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของเสียงครับ แน่นอนในชุดนี้ก็ต้องมีไมโครโฟนไร้สายครับ เป็นไมค์ wireless ที่มาพร้อมกล่องชาร์จ มีมาให้ถึง สอง ไมค์ใช้งานง่ายสะดวกหยิบออกมาติดปกเสื้อก็สามารถใช้งานได้เลย ให้คุณภาพเสียงในระดับ professional ทำให้การไลฟ์มีความคมชัดได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นครับ Set Live Entry ราคาเพียง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ได้ทุกอย่างตามที่ทุกคนเห็นเลย ยกเว้นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ เราสามารถใช้โน้ตบุ๊กที่มีอยู่แล้วนำมาต่อใช้กับเซตนี้ได้เลยครับ และถ้าเราอยากได้ฉาก green screen ที่ background อีก หนึ่งชุดนะครับ ความกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนสูง สอง เมตร จากราคา สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้สำหรับซื้อพร้อมกันในชุดนี้เท่านั้นสำหรับการไลฟ์ด้วย Set Live Entry นี้จะให้ภาพที่สวยกว่าการไลฟ์ด้วยมือถือยังไง อยากให้ดูที่ผลลัพธ์ตามที่โชว์อยู่นี้ได้เลยครับ ชุด Live Mini Air เซตนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่อยากไลฟ์ให้ดูโปรขึ้นมาในอีกหนึ่งระดับ ตัวกล้องจากแบรนด์ Hollyland เป็นกล้องรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาสำหรับการไลฟ์โดยเฉพาะ แต่ยังคงการใช้งานง่ายอยู่ นอกจากตัวกล้องที่ออกแบบมาให้มีความคมชัดละเอียดแล้ว เขาก็ยังได้แถมแอป Holy Studio มาให้เราเนี่ยปรับตั้งค่าได้ผ่านคอมพิวเตอร์ และผ่านแอปของเขาในมือถือได้อีกด้วยครับ กล้อง Hollyland Venus Live Air ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง สาม โหมด ก็คือ หนึ่ง ต่อตรงเข้าคอมพิวเตอร์สำหรับส่งภาพไปไลฟ์สดในโปรแกรม โอ บี เอส และ Live Studio สอง สามารถไลฟ์ผ่าน อาร์ ที เอ็ม พี ได้ เพียงแค่คุณมีมือถือหนึ่งเครื่องกับกล้องตัวนี้ก็สามารถสแกนส่ง คิว อาร์ Code ไปไลฟ์ตามแพลตฟอร์มต่างๆได้เลย และ สาม คือการใช้งานในโหมดถ่ายภาพและวิดีโอได้ในตัว มีเลนส์ให้สามารถซูมได้ไกลโดยที่ยังได้คุณภาพที่คมชัดอยู่ เหมาะกับการใช้ไลฟ์ได้ทุกประเภทสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าชิ้นใหญ่หรือเพชรพลอยชิ้นเล็กๆ ก็สามารถซูมเข้าไปให้เห็นรายละเอียดได้ มาพร้อมขาตั้งกล้องยุนถึง วี ซี ที หกสิบ เป็นขาตั้งที่มีขนาดที่เหมาะกับการใช้งานกับกล้องรุ่นนี้ สามารถ tilt pan ก้มเงยหันซ้ายขวาและปรับไลฟ์ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ไฟสตูดิโอในชุดจะเป็นรุ่น วาย เอ็ม สามห้าศูนย์ กำลังไฟ สามร้อย วัตต์ เป็นไฟ bicolor ที่ปรับความสว่างและอุณหภูมิแสงได้ มาพร้อม Lantern softbox ที่กระจายแสงได้กว้างและได้ภาพที่เนียนนุ่ม ไมค์ในชุดจะเป็นไมโครโฟน wireless ไร้สายมีมาให้ถึง สอง ไมค์พร้อมกล่องชาร์จ ดึงออกมาเสียบใช้ได้ทันที ใช้งานง่ายได้เสียงที่คมชัดคุณภาพสูง ในชุดนี้ก็ยังมีจอให้อีกเช่นกันครับ เป็นจอมอนิเตอร์ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เอาไว้ดู compose ดูภาพตัวเองตอนไลฟ์สด แล้วก็อ่านคอมเมนต์ได้ ทำให้การไลฟ์คนเดียวเนี่ยง่ายและสะดวกมากขึ้นครับ เซ็ต Live Mini Air ทั้งหมดนี้ในราคา ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จะได้ขาตั้งกล้องไฟไมค์จอทั้งหมดนี้เลย ยกเว้นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ เราสามารถนำคอมหรือโน้ตบุ๊กที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาต่อใช้กับอุปกรณ์เซตนี้ได้เลยครับ ระหว่างการไลฟ์ด้วยมือถือและการไลฟ์ด้วยเซต Live Mini Air ชุดนี้เนี่ยจะได้ผลลัพธ์ต่างกันยังไง เราไปดูภาพกันครับ เซต Live Standard ในชุดนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับไลฟ์ในมาตรฐานมืออาชีพ เป็นชุดไลฟ์ที่มีลูกค้าของ Aiman Studio ใช้งานมากที่สุดครับ หัวใจหลักอยู่ที่ตัวกล้องครับ ตัวกล้องในชุดจะเป็น Mirrorless เอ พี เอส ซี จากแบรนด์ Sony รุ่น แซด วี อี สิบ เป็นกล้องโปรครับที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ เลนส์ที่แถมมาให้กับกล้อง แซด วี อี สิบ เนี่ยจะเป็นระยะ สิบหกถึงห้าสิบ มิลนะครับ สามารถถ่ายได้ทั้งภาพมุมกว้าง และซูมเจาะเข้าไปที่วัตถุเล็กๆเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ มาพร้อมขาตั้งกล้องยุนถึง วี ซี ที หกสิบ ที่เหมาะสมสำหรับกล้องตัวนี้ เรื่องแสงครับในชุดนี้จะเป็นไฟแบบ Three Point Lighting จัดเต็มมาให้ สาม ตัวครับ จากแบรนด์ แซด เอส วาย บี ตัวหลัก Key Light และ Fill Light เนี่ยเป็นไฟกำลังสูง สามร้อย วัตต์ รุ่น วาย สามร้อย เอส Bicolor ปรับความสว่างปรับอุณหภูมิแสงได้ต่อกับ Lantern Softbox ส่องมาที่ตัวแบบนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา เพื่อให้ความสว่างที่ทั่วถึงและเนียนนุ่ม เสริมด้วยไฟตัวที่ สาม คือ ซี แอล แปดสิบ Bicolor ตัวนี้นะครับ วางอยู่ในตำแหน่ง rim light ส่องย้อนมาเพื่อเพิ่มมิติให้กับภาพเนี่ยให้ดูโปรมากยิ่งขึ้นครับ ในเรื่องของเสียงในชุดก็ยังมีไมค์ wireless ไร้สายมาให้อีก สอง ตัวนะครับ มาพร้อมกล่องชาร์จที่สามารถหยิบออกมาใช้ได้อย่างสะดวก ให้คุณภาพเสียงไลฟ์ในระดับมืออาชีพเลย ยังมีหน้าจอมอนิเตอร์ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วสามารถดู compose อ่านคอมเมนต์ได้ ในชุดนี้ยังมีอุปกรณ์เชื่อมต่อให้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Capture Card ที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณภาพจากกล้องเข้าสู่คอมพิวเตอร์ให้สามารถไลฟ์ได้ และสายเชื่อมต่อต่างๆ รวมถึงแบตเตอรี่ dummy ให้เราสามารถไลฟ์ได้ต่อเนื่องทั้งวันสำหรับคนที่อยากยกระดับการไลฟ์ให้มีมาตรฐานและมีความจริงจังมากขึ้น Set Live Standard ชุดนี้คือเซตที่คุณควรมีครับทั้งชุดนี้ทั้งหมดทั้งมวลมีราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ได้ทั้งหมดตามภาพนี้เลย ยกเว้นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ที่เราสามารถนำอุปกรณ์ของตัวเองเนี่ยนำมาต่อใช้กับอุปกรณ์ live stream นี้ได้เลยครับ เราไปดูผลลัพธ์ความแตกต่างระหว่างการไลฟ์จากมือถือและไลฟ์ด้วย Set Live Standard ชุดนี้กันครับ เซตที่ สี่ ครับ เซต Live Pro ในชุดนี้จะไม่ได้ต่างจากเซตที่ สาม มาก ในเซตนี้จะเพิ่มกล้องขึ้นมาอีก หนึ่ง ตัวให้สามารถสลับกล้องได้ครับ ระหว่างภาพมุมกว้างและภาพมุมแคบ ในตัวกล้องตัวไฟตัวไมค์และอุปกรณ์ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ชุดเดียวกันเลย และต่างกันที่ Capture Card ครับ ก็จะรองรับอยู่ที่ สอง Input นะครับ สามารถนำภาพจากกล้องทั้งสองเนี่ยเข้ามาในคอมพิวเตอร์ได้พร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นภาพผลลัพธ์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ทำให้ฟังก์ชันของการไลฟ์ของเราเนี่ยเห็นภาพในมุมที่แตกต่างได้มากยิ่งขึ้นครับ เซต Live Pro ในชุดทั้งหมดนี้ราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ได้ทุกอย่างนี้เลย ยกเว้นคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับที่เราสามารถนำอุปกรณ์ของเราเนี่ยมาต่อใช้กับเซตไลฟ์ชุดนี้ได้เลยครับสำหรับความแตกต่างระหว่างการไลฟ์ด้วยมือถือกับไลฟ์ด้วยเซต Live Pro นี้เนี่ยจะต่างกันขนาดไหน ไปดูผลลัพธ์เปรียบเทียบความแตกต่างกันครับ สำหรับใครที่ซื้อไปแล้วกังวลว่าจะติดตั้งหรือใช้งานไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะทั้งสี่เซตนี้ได้รวมค่าบริการติดตั้งและสอนใช้งานให้ทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่การใช้อุปกรณ์หรือการไลฟ์สดให้สามารถไลฟ์เองได้ ไม่ว่าคุณจะยังไม่เคยไลฟ์มาก่อน เราก็จะจับมือสอนจนกว่าคุณจะไลฟ์เป็นสำหรับพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่สำหรับบางพื้นที่เช่น ภาคกลางมีค่าเดินทางเพิ่มที่ แปดพัน บาท ภาคตะวันตกและภาคตะวันออกมีค่าเดินทางเพิ่มที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานมีค่าเดินทางเพิ่มเติมที่ สองหมื่ มื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ราคาทั้ง สี่ เซตนี้จะไม่รวมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้คอมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาต่อกับอุปกรณ์ไลฟ์ทั้ง สี่ เซตนี้ได้เลย ให้เราเนี่ยสามารถไลฟ์ได้ในทุกแพลตฟอร์มผ่าน โอ บี เอส vMix หรือ TikTok Studio สำหรับใครที่สนใจเซตไลฟ์ทั้ง สี่ เซตนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ Aiman Studio เปิดทุกวันอยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ